มาค่ะวันนี้เดี๋ยวลุงจะพานะคะ ปกปิดนะคะ รอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ความหมองคล้ำต่างๆเลยของลุงนะคะ จะใช้เบอร์ของลุงจะเป็นผิวออกขาวเหลืองคล้ำๆนิดนึงนะคะลุงก็ใช้เบอร์ 33 ค่ะ นี่เลยนะคะลุงจะมีนี่เลยนี่ กระจุดด่างดำนะคะ ปาดลงไปเลยนะคะ นี่ ปึ๊บปึ๊บ นี่เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวหนานะคะ ปาดไปเลยปึ๊บ นี่เลยนะคะ ปึ๊บนี่ <laughs> นี่ ปกปิดทันใจใน2 นาทีนะคะ ใครที่ มีตาแพนด้ามีหมีแพนด้ามีตาแพนด้านะคะ ปาดไปเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยกลบมิดเลยนะคะ ปาดไปไม่ต้องกลัวหนานะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องปกปิดนะคะ ผิวให้เรียบเนียนหลุมขนที่กว้างๆนะคะ ก็ จะปกปิดมิดเลยนะคะ ใช้เป็นแปรงนะคะ จะดีกว่าการใช้เป็น ฟองน้ำนะคะ เพราะตัวนี้ถ้าอยากจะปกปิดดีๆนะคะ แนะนำเป็นใช้แปรงนี่จิ้มๆไปเลยค่ะ จิ้มๆไปเลยนี่นะ จิ้มๆแบบนี้ นี่เลยค่ะ จิ้มๆเลย เห็นไหมคะ อุ้ยสิวกับฝ้าหายไปแล้ว มันดีมากๆเลยค่ะทุกคน นี่เห็นไหม ไม่ต้องกลัววอกนะคะ เพราะว่า ถ้าเราลองพื้นไปแล้วเนี่ยค่ะ นี่จิ้มๆเดี๋ยวเขาก็จะเซ็ตตัวให้เข้ากับสีผิวเราค่ะ สิวมิดเลย เห็นไหมคะ รอยคล้ำใต้ตาก็หายไปแล้วนะอาจจะให้ดูข้างนี้ว่ามีรอยคล้ำใต้ตานะนี่รอยคล้ำใต้ตาตรงนี้ก็หายแล้วด้วยเลิศมากๆเลย นี่เลยนะคะ จิ้มจิ้มไปจนกว่าจะพอใจนะคะทำแบบนี้ เพราะที่ให้ทำแบบนี้จะได้แน่นแล้วก็ติดทนทั้งวันนะคะ นี่จิ้มจิ้มไปเลยนะคะ นี่ เนียนมากค่ะ เห็นไหมคะ รอยคล้ำรอยดำใต้ตาก็หาย นี่ ที่คอก็เกลี่ยๆไปนะคะ ที่เหลือจากแปรงเนาะ เนี่ย เนียนไหม เนียนมากเลยค่ะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะเขาก็จะเซ็ตตัวเนาะ เซ็ตตัวให้แบบ เข้ากับสีผิวเรานะคะ เป็นไงคะ เนียนไหม นี่เลยนะคะ รอยคล้ำรอยดำใต้ตาก็หาย บอกเลยว่าตัวนี้กลบมิดจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบฝ้าเนาะ ฝ้ารอยสิวนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูกระจกนิดนึง นี่รอยสิวรอยคล้ำรอยดำใต้ตาก็หาย เราไม่หนักหน้านะคะ ถึงจะปาดหนักๆแต่ก็ไม่หนักหน้านะคะ จะรู้สึกว่าสบายผิวนะคะรูขุมขนก็ปิดมิดนะคะ ฝ้ากระก็มิดเลยนะคะ ส่วนแปรงนะคะ แปรงตัวนี้จะนำเข้าจากเกาหลีนะ ราคาอยู่ที่200 บาทนะคะ พอเรารองพื้นแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ สักแป๊บหนึ่งเขาก็จะเซ็ตตัวนะคะ ให้เข้ากับสีผิวเรานะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน่าจะวอกจะลอยนะคะ ตัวนี้เนาะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้แบบจะแลดูขาวๆนะ แต่ตอนนี้จะแลดูว่ามันเริ่มเซ็ตตัวละ แล้วทีนี้อยากให้แบบปกปิดแล้วก็เรียบเนียนสีของรองพื้นไม่เปลี่ยนสีนะคะ ลุงแนะนำเป็นแป้งนะคะ ตัวนี้ Y1 นะคะ Y1 เนาะเห็นไหมเอ่ยY1 นะคะของคริสตัลลีนนะ นี่เลยนะคะของคริสตัลลีนเนาะ พอได้มาแล้วนะคะนี่เนื้อแป้งจะเป็นแบบนี้นะ โปะไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวแบบหนานะคะนี่โปะไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โปะแบบนี้นะคะ โปะไปเลยค่ะ ถ้าอยากให้ติดแน่นทนนานรองพื้นไม่เปลี่ยนสีนะคะแนะนำเป็นแป้ง Y1 ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เพื่อให้รองพื้นของเรานะคะติดแน่นทนนานตลอดวันนะคะ ทาแป้งฝุ่นลงไปก่อนนะคะถ้าใครที่ติดแป้งพับนะคะทาแป้งฝุ่นลงไปก่อนแล้วก็ค่อยทาแป้งพับทับลงไปนะคะก็จะทำให้หน้าเราสว่างขึ้นใสขึ้นแล้วก็ติดแน่นทนนานนะคะ ลงที่คอด้วยไหนๆก็นั่นแหละลงที่คอด้วย นี่เลย นี่ พอได้มาแบบนี้นะคะโปะๆแล้วก็ปัดออกค่ะปัดออกเลยค่ะ นี่นะคะหน้าก็จะแน่นติดทนนานทั้งวันนะคะแต่ถ้าใครนะอยากให้ติดแน่นทนนานติดไม่อยากทาแป้งฝุ่นอย่างเดียวนะคะอยากทา แป้งตลับด้วยทาได้เลยค่ะกดค่ะกดเน้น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 นะคะบอกเลยค่ะเวลาเหงื่อออกนะคะก็จะไม่เป็นคราบด้วยนะแล้วที่สำคัญเลยคือมันจะติดแน่นได้ทั้งวันนะคะแล้วก็หน้าผ่อง ถ้าใครแต่งหน้าไม่เก่งนะคะทำตามแบบพี่ลุงนะคะก็คือจะช่วยในเรื่องปกปิดนะคะแล้วก็ หน้าเรียบเนียนนะคะหน้าดูผ่องนะคะให้อยู่บ้านก็แค่นี้ก็ได้นะก็สวยแล้วนี่วันนี้ก็แต่งหน้าสบายๆนะคะออกไปแค่ส่งของนอกบ้านนะคะแต่ออกไปส่งของนอกบ้านก็อยากจะแลดูสวยแลดูผ่องเนาะก็สักนิดนึงรองพื้นทาปากนะคะหรือแบบอยากให้หน้าใสๆอมชมพูก็ปัดนิดนึง นี่นะ นี่ นิดๆเบาๆเบาๆ นี่เลยค่ะ เบาๆค่ะ ก็ปัดแก้ม ทาลิปแค่นี้ค่ะก็ออกนอกบ้านแบบสวยๆใสๆได้แล้วค่ะเดี๋ยววันนี้ลุงขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ